มนุษย์เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยากมีความสุข แต่บางคนกลับใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์มากจนเกินไป ผมออกเดินทางอีกครั้ง และละทิ้งทุกสิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์ เชียงใหม่จะมากี่รอบก็ยังไม่เคยพอ นี่คือจังหวัดที่ทำให้ผู้มาเยือนอย่างผมเดินทางกลับมาเที่ยวซ้ำบ่อยที่สุด
โคตรหนาว แต่แถวนี้ไม่ค่อยมีฝนแล้ว
หยาดฝนถูกชโลมไปทั่วพื้นที่ตั้งแต่มาถึง แต่ก็ไม่แปลกอะไร เพราะนี่คือฤดูฝนของจริง ผมเช่ามอเตอร์ไซค์ขับเช่นเคยเมื่อมาถึงเชียงใหม่ วันนี้ผมมีความตั้งใจจะไปยังบ้านขุนแปะ ซึ่งจะต้องขับรถด้วยระยะทางประมาณ 111 กิโลเมตร กับสายฝนที่โปรยปลายเกือบจะตลอดทั้งเส้นทาง ภูเขาลูกใหญ่ที่อยู่ข้างหน้าสร้างความพึงพอใจให้กับผม หลังจากที่ไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้มาเป็นเวลานาน ด้วยภาระหน้าที่ที่หนักเกินไป บางทีมันก็พรากสุขภาพจิตของเราไปด้วย มนุษย์เรามีขีดจำกัด ดังนั้นเราต้องกล้าที่จะหยุดพักเพื่อรักษาหัวใจและชีวิตของตัวเองเอาไว้ เมื่อต้นไม้แก่ตายไปในฤดูร้อน ต้นอ่อนก็เข้ามาแทนที่ในฤดูฝนอันชุ่มฉ่ำ การมาของฝนสร้างความคึกคักมากมายกระจายไปทั่วผืนป่า ผมจอดพักระหว่างทางอยู่เรื่อยๆ เพื่อผมจะได้สูดอากาศของที่นี่ได้อย่างเต็มกำลัง จริงอยู่ที่ว่าจุดหมายปลายทางนั้นสำคัญ แต่ในระหว่างทางก็สำคัญไม่แพ้กัน ผมดื่มด่ำกับบรรยากาศที่พบเห็น อาจจะถึงจุดหมายช้าไปสักหน่อย แต่ผมก็พอใจ ผมรู้สึกเพลิดเพลินกับทุกๆฉาก นาขั้นบันไดเริ่มปรากฏให้เราได้พบเห็น นี่เป็นสัญญาณที่บอกว่าจุดหมายเริ่มใกล้เข้ามาแล้ว พวกต้นข้าวเต็มอิ่มไปด้วยน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างชุ่มฉ่ำ พวกมันกำลังเติบโต และน่าจะพร้อมแล้วที่จะออกรวงในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ ในหมู่บ้านเส้นทางบางจุดก็ค่อนข้างยากลำบากไปสักหน่อยในการขับขี่มอเตอร์ไซค์ ยิ่งฝนตกลงมาแบบนี้ก็ยิ่งทำให้การสัญจรไปมาสำหรับคนนอกพื้นที่อย่างผมดูจะยากเพิ่มขึ้น
โอ้ยมันสวยอ่ะ สวยจริง
ผมได้จองที่พักเอาไว้แล้วสำหรับค่ำคืนนี้ เมื่อผมเดินทางมาถึงบ้านขุนแปะ พี่ที่โฮมสเตย์ได้บอกให้ผมจอดรถ แล้วพาผมขึ้นรถกระบะไปกับนักท่องเที่ยวอีกกลุ่ม เพราะเส้นทางที่เราจะเข้าไปที่โฮมสเตย์ก็จะค่อนข้างยากลำบากอย่างที่บอกไป
เดินมาดีกว่าไหมวะ ให้ผมเดินกันไปก็ได้นะครับ
นั่นใช่ไหมที่พักเราอ่ะนั่นใช่ไหม อุ้ยเดินทาง
ของแท้
แต่นี่
ค่อยๆเดินนะครับ มันอาจจะลื่นเพราะฝนมันตก
ฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องเมื่อมาถึงที่โฮมสเตย์ เพิ่มความหนาวเย็นไปด้วยลมที่พัดแรงจนต้นข้าวนั้นพลิ้วไหว ผมอาบน้ำทันทีเมื่อมาถึง ท่วงทำนองของธรรมชาติที่เราสามารถเห็นได้ยินและรู้สึก ทุกสิ่งเหล่านี้ล้วนสร้างความพึงพอใจให้กับผม มื้อค่ำจัดเตรียมเอาไว้เรียบร้อยในชุดขันโตก ลมและฝนยังคงสาดเข้ามาที่หน้าบ้านพัก นั่นจึงทำให้ผมต้องยกเข้ามากินที่ด้านใน พร้อมกับแสงไฟโซล่าเซลล์ที่ทำหน้าที่ส่องสว่างในยามค่ำคืนที่มืดมิด น้ำร้อนและกาแฟพร้อมกับอาหารเช้าถูกจัดเตรียมมาไว้แล้วตั้งแต่เช้าตรู่ ซึ่งผมเองก็ไม่รู้ตัว อากาศหนาวเย็นสบายจนทำให้ผมนั้นตื่นสาย พืชพันธุ์และพื้นดินในตอนนี้ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำฝนที่ตกลงมาตลอดทั้งคืน ความธรรมดาของช่วงเวลาตรงหน้านี้มันช่างสงบดีเหลือเกิน ว่ากันว่าเมื่อใดที่เราพบกับความสงบ ความสุขก็มักจะเผยตัวออกมา ไม่รู้ว่าที่นี่มีจุดเช็คอินที่ไหนบ้างที่เป็นที่นิยม เพราะสำหรับผมแล้ว ไม่ว่าจะมองไปทางไหน สีเขียวของธรรมชาติก็ทำให้ผมนั้นพึงพอใจมากแล้ว แต่ก็มีอีกที่หนึ่งที่ผมได้สังเกตเห็นไกลๆ ซึ่งที่นั่นก็คือจุดชมวิวดอยพุทธศิลป์สังวโร ข้างบนนี้ลมค่อนข้างแรง อากาศเย็นสดชื่น สีเขียวสบายตา ทุกๆฉากของด้านบนนี้ทำให้ผมนั้นยิ้มออกมาอย่างประทับใจ นี่แหละวะ คือสิ่งที่ผมนั้นเฝ้ารอที่จะพบเจอ หลังจากที่ชีวิตและจิตใจมันเหนื่อยล้ามานานหลายเดือน การเรียนรู้ที่จะพักผ่อนและเติมพลังให้กับตัวเอง ในขณะที่เรากำลังเผชิญกับสถานการณ์ตึงเครียด มันก็มักจะช่วยให้เรามีพลังมากขึ้น มนุษย์เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยากมีความสุข แต่บางคนกลับใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์มากจนเกินไป ผมกำลังสะสมพลังงานและความสงบสุขกับช่วงเวลาที่ได้อยู่คนเดียวเพียงลำพังในบรรยากาศที่ชื่นชอบแบบนี้ จากนี้ไปผมคงต้องย้ำเตือนตัวเองให้บ่อยมากกว่านี้ ว่าจงใช้ชีวิตและอย่าให้ชีวิตมันใช้เรา